Civic FE เลขไมล์แค่ 10,000 โลเท่านั้นทุกคนได้ตัวมาแล้วครับ คันนี้ตัวรถปี 2022 เลยนะ เป็นรุ่น EL Plus นะทุกคนดูไฟหน้า LED มีไฟตัดหมอกมาให้แบบนี้ และมาดูด้านข้างนะครับ นี่ล้อเวสฟอร์ดด้วยนะครับทุกคนแต่มีริ้วรอยนะตรงล้อ เดี๋ยวทางร้านเราจัดการปรับสภาพให้ฟรีนะครับ ถัดมาไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้ keyless มีให้และดูภายใน นี่ไฟ ambient light พร้อมกับเบาะหนังสีดำแบบนี้ ถ้าเป็นตัว EL Plus จะได้เป็นเบาะหนังสีดำเรียบร้อยแล้วนะทุกคนและดูเบาะด้านหลังนะครับ ว่าเนี่ยคนนั่งข้างหลังมันก็สบายแบบนี้เนี่ยมีที่วางแขนให้พร้อมกับสายเสียบ USB 2 รูเลยนะครับทุกคนไล่มาด้านท้ายมีสปอยเลอร์ ducktail ให้แบบนี้ด้วยนะครับ มาดูภายในที่เก็บสัมภาระกันหน่อยเป็นไง ถาดรองมีมาให้ อุปกรณ์ยางอะไหล่คันนี้ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 829,000 บาทเท่านั้นเอง ตกผ่อนเดือนละ 14,000 บาทตลอดสัญญา ปีแรกผ่อนไม่ถึง 14,000นะครับ เพราะไอช่วยผ่อน 1 ปี นี่เป็นไง ดูเลขไมล์เลขไมล์หมื่นโลจริงหรือเปล่ามาดูครับ ขึ้นมาเลย โอ้โห เสียงเพลงเพราะๆแอร์เย็นๆ เลขไมล์ครับ 17,000 กิโลเท่านั้นนะครับทุกคน พวงมาลัยของเขานี่ มี Honda Sensing ให้นะครับ ดึงพวงมาลัยเวลารถออกนอกเลนดึงอัตโนมัติ พร้อมกับดูดตูดคันข้างหน้าหรือเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ และนี่หน้าจอ Apple CarPlay เอาไว้ดู Navigator เวลาขับรถได้เลยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า เครื่อง 1.5 เทอร์โบนะครับทุกคน หน้าตาห้องเครื่องเขาเป็นยังไง เลขไมล์แค่หมื่นโลรถเดิมหรือเปล่ามาดูเลยนี่ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเดิมหมดนะครับ เอาเป็นว่าไอรับประกันโครงสร้างรถให้เลยนะครับ ว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางไอยินดีรับซื้อคืนนะครับ ถ้าใครสนใจนะ ราคาเต็ม 829,000 บาท ตกผ่อนเดือนละ 14,000 บาท ตลอดสัญญาโดยที่คุณไม่ต้องเอาเงินมาวางดาวน์นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็จัดไฟแนนซ์กับไอได้นะครับทุกคน และถ้าใครสนใจติดต่อไอหน้าโปรไฟล์ หรือถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหน่อย กดหัวใจ กดติดตามให้หน่อย และเจอใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย แดดมันแยงตาซะเหลือเกิน